วันที่ฟ้าเริ่มส่องแสงสำแดงให้เห็นเป็นคำถามเกิดแก่เจ็บตายซ้ำวนเวียนจนเห็นความเป็นไป ทุกสิ่งกำเนิดนั้นสถิตสถานตั้งอยู่ไว้ถึงวันแตกสลายดับสิ้นไปไม่มั่นคง จากเจ้าชายสุขหล่นฟ้าทิ้งทุกสิ่งมาเข้าป่าดง ทิ้งอบายแห่งไหลหลงบำเพ็ญทุกขกิริยา เข็นกายจนหิวโหย
สวัสดีครับ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามทุกคนครับ ในวันนี้นะครับเราจะเรียนในเรื่องของประวัติศาสดาของศาสนาต่างๆ พุทธประวัตินะครับ ศาสดาของพระพุทธศาสนาก็คือพระพุทธเจ้า มีพระนามเดิมว่าเจ้าชายสิทธัตถะ พระองค์นะครับเป็นพระราชโอรสของพระเจ้าสุทโธทนะ กับพระนางสิริมหามายาแห่งกรุงกบิลพัสครับ เมื่อพระองค์มีพระชนมายุ ยี่สิบเก้า พรรษา พระองค์ก็ทรงตัดสินพระทัยในการเสด็จออก ผนวดหรือออกบวชนั่นเอง เพราะว่าต้องการค้นหาหนทางการพ้นทุกข์ หลังจากที่พระองค์นะครับ ทรงออกบวชก็ได้เกิดเหตุการณ์ต่างๆที่น่าสนใจนะครับ ดังนี้ หนึ่ง ก็คือบำเพ็ญเพียร พระองค์นะครับทรงมีการทรมานร่างกาย เช่น การกั้นลมหายใจเข้าออก อดพระกยาหารหรืออดอาหาร เพื่อหาทางดับทุกข์ เมื่อพระองค์ทรงมีการทรมานร่างกายไประยะหนึ่งแล้วเห็นว่ายังไม่ใช่หนทางที่ทำให้พ้นทุกข์จึงเลิกปฏิบัติและกลับมาเสวยพระกยาหารตามปกติ ปัญจวัคคีย์ที่เคยเฝ้ารับใช้พระองค์นะครับ ก็จึงละทิ้งพระองค์แล้วก็ไปอยู่ที่ป่าอิสิตมฤคทายวันนะครับ สองก็คือผจญมารนะครับ เจ้าชายสิทธัตถะก็เริ่มบำเพ็ญเพียรโดยการเจริญสมาธิภาวนาจิตใจของพระองค์นะครับ ต้องสู้ต่อสู้กับกิเลสนะครับ ซึ่งเปรียบเสมือนพยามารนะครับ ที่พยายามหลอกล่อเพื่อให้พระองค์นะครับหวนกลับไปสู่ความสุขทางโลก แต่พระองค์ก็ไม่หวั่นไหวนะครับ สามก็คือตรัสรู้นะครับ ในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหก ปีที่เจ้าชายสิทธัตถะนะครับ มีพระชนมายุ สามสิบห้าพรรษา พระองค์ก็ทรงเจริญสมาธิภาวนาและได้ตรัสรู้นะครับ เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยการได้ค้นพบความจริงอันประเสริฐสี่ประการนั่นก็คืออริยสัจสี่นะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยทุกข์สมุทัยนิโรธและก็มรรคนะครับ ต่อมาก็คือสี่นะครับ ปฐมเทศนานะครับ เมื่อพระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้ว พระองค์ก็เสด็จไปโปรดปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปดนะครับ โดยพระองค์ก็ได้แสดง ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรนะครับ ทำให้ท่านโกณฑัญญะก็ได้บรรลุธรรมเบื้องต้นนะครับ และได้ขอบวชเป็นสาวกของพระพุทธเจ้า ต่อมาปัญจวัคคีย์อีกสี่ท่านก็ได้บรรลุธรรมแล้วก็ได้ขอบวชเช่นเดียวกันนะครับ นับว่า ปัญจวัคคีย์เป็นพระสงฆ์สาวกรุ่นแรกของพระพุทธเจ้า ต่อมาก็คือปรินิพพานนะครับ พระพุทธเจ้าเสด็จเทศนาสั่งสอนหลักธรรมแก่ประชาชน เป็นระยะเวลา สี่สิบห้า ปี และก็ได้เสด็จดับขันธปรินิพพานในวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนหกนะครับ ซึ่งตรงกับวันวิสาขบูชา ขณะที่มีพระชนมายุ แปดสิบ พรรษา ต่อมานะครับก็คือประวัติศาสดาของศาสนาคริสต์นะครับ ศาสดาของศาสนาคริสต์ก็คือพระเยซู พระองค์ประสูติที่เมืองเบธเลเฮมนะครับ ประเทศอิสราเอลในวัยเยาว์พระองค์ก็เป็นผู้ที่มีความเฉลียวฉลาด แล้วก็สนใจด้านของศาสนา เมื่อพระชนมายุย่างเข้าปีที่ สามสิบ พระองค์ก็ได้รับศีลล้างบาป จากนั้นพระองค์ก็ออกสั่งสอนประชาชนให้มีความรักความเมตตาต่อกันนะครับ เมื่อประกาศศาสนาไปได้ สาม ปี นักบวชชาวยิวก็ไม่พอใจแล้วก็ได้เห็นว่าการประกาศศาสนาของพระองค์เป็นอันตรายต่อพวกของตน จึงได้กล่าวหาว่าเป็นกบฏ แล้วก็ได้ทำการทำให้พระองค์นะครับ ถูกตัดสินประหารชีวิตโดยการตรึงไม้กางเขนจนสิ้นพระชนนะครับ เมื่อพระชนมายุ สามสิบสาม ปี ต่อมานะครับก็คือประวัติศาสดาของศาสนาอิสลาม ประวัติศาสดาของศาสนาอิสลามนะครับ ศาสดาของศาสนาอิสลามก็คือนบีมุฮัมมัด พระองค์ประสูติที่เมืองเมกกะนะครับ ประเทศซาอุดิอาระเบีย นบีมุฮัมมัดนะครับ เป็นผู้ที่สนใจ ในศาสนานะครับ และก็มักจะหลีกหนีความวุ่นวายไปหาความสงบแล้วก็บำเพ็ญสมาธิอยู่เสมอ จนวันหนึ่งนะครับ ได้มีเทวทูตนะครับนำโองการของพระเจ้ามาประทานแก่พระองค์ พระองค์จึงได้เริ่มประกาศศาสนา แล้วก็นำหลักคำสอนที่ได้รับจากพระเจ้านะครับ มาเผยแผ่ นบีมูฮัมหมัดนะครับ เผยแผ่ศาสนาเป็นเวลา ยี่สิบสาม ปี จึงสิ้นพระชนนะครับ เมื่อมีพระชนมายุนะครับ หกสิบสาม ปี ต่อมาก็จะเป็นประวัติศาสดาของศาสนาฮินดูนะครับ ศาสนาฮินดูเป็นศาสนาที่เก่าแก่ที่สุดในโลก ช่วงแรกนะครับ เรียกว่าศาสนาพราหมณ์ และก็ต่อมาก็ได้พัฒนาเป็นศาสนาฮินดู ถือกำเนิดขึ้นในประเทศอินเดียนะครับ เป็นศาสนาที่ไม่มีศาสดา นับถือเทพเจ้าหลายองค์ ซึ่งเทพเจ้าที่สำคัญก็ได้แก่พระพรหม พระวิษณุ พระศิวะนะครับ ศาสนาฮินดูเป็นศาสนาที่เน้นการประกอบพิธีกรรม เพื่อบูชาและสรรเสริญเทพเจ้าครับ